สวัสดีครับสวยๆชื่ออะไรอ่ะครับจีบหน่อยได้ไหมครับฟู
จีบแล้วสวยๆหันมาเลยดีกว่าแบบมึงว่า
เฮ้ยพี่เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนอะมานี่มาไหนบอกจะจีบอะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยมันเป็นผู้ชายมึงเชื่อกูดิ
เขาน่ารักก็พอแล้วปะ
จีนมัน
น่ารักก็พอแล้วน่ารักก็พอแล้วเว้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่โป้ผมอยากจีบสาวต้องพูดว่ายังไงอะ
โอเคเอาอย่างนี้ คุณคือคนที่น่ารักที่สุดในชั้นป .สี่ ผมคิดถึงคุณตลอดเวลา และผมอยากจะขอคุณเป็นแฟนตอนนี้เลยได้ไหม
ไอ้นี่ขอเด็กเก้าขวบเป็นแฟน บ้าปะวะ
คือผมคิดถึงคุณจริง ๆ นะ เออเออไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ คือผมกำลังคุยกับเด็กผู้ชายอยู่
วิธีเป็นฮีโร่แบบคุณสาหัสหนึ่งทุกๆคืนให้มองหาสาวสวยที่กลับบ้านคนเดียว เดินตามไปส่งเขาแบบเงียบๆเพื่อระวังความปลอดภัย สอง ถ้าอีกฝ่ายสังเกตว่าเรากำลังเดินตามให้หัวเราะเพื่อแสดงความเป็นมิตร สาม ถามอีกฝ่ายให้แน่ใจว่าเขามาคนเดียวหรือเปล่า เพื่อแสดงความเป็นห่วง
มาคนเดียวเหรอจ๊ะสวยครับ
ถ้าเขาเงียบแสดงว่าเป็น introvert สี่ ถ้าอีกฝ่ายเริ่มวิ่งแสดงว่าเขาปวดอึ
ลงไปเอาให้หน่อยดิ
อย่ามาล้อเล่นนะครับ ถ้าเกิดหมีมันยังอยู่ ผมจะทำยังไงอะ
ฉันจะให้นายจับหนมนมถ้าสมมติว่า
เฮียอะไรชวด
เอาจริงดิ
มึงหูหายใจบ่ หูเฮ้ยเหมือนกูเลยกูก็หูเหมือนกันเฮ้ยเหมือนหูกินน้ำบ่ หูทำไมเหมือนกูเลยวะมึงก๊อปปี้กูวะมึงหูมีผู้สาวบ่ หูอ้าวทำไมผมไม่หูอ่ะผมไม่หู
ถ้ามึงแตะตัวกูอีกรอบนะ เดี๋ยวมึงได้รู้เลยว่ากูเป็นใคร สวัสดีครับ ชื่อปีโป้ครับ อายุ ห้าสิบหก น้ำหนัก สอง ตัน ตันหลอดเลือดกับตันหลอดลม ทำอาชีพเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยทางด้านเชื้อโรคและด้านเชื้อรา ซึ่งแปลง่ายๆก็คือล้างห้องน้ำ
อะไรกันเสน่ห์ของฉันมันต้องไม่มีแค่นี้สิควีนบีอย่างฉันเนี่ยนะ ว้ายตายแล้วมือลื่นอีกแล้วอ่ะเป็นไงล่ะ
มือลื่นกับเฮียแล้ว
เอาว่าไง เอาหวัดดีเพื่อน โอ้พระเจ้าเธอโอเคไหมเพื่อน ให้ฉันโทรเรียกรถพยาบาลหรือเปล่า เพื่อน ไม่เคอร์ติสอย่าเพิ่งตายนะ ฉันรักเธอ นายคือเพื่อนแท้
นายจะต้องมากับฉัน
ทำไมฉันต้องไป
เพราะนายกำลังจะเป็นพ่อคน
ฉันท้องเหรอ
ไม่ ฉันท้อง
เธอก็ท้องด้วยเหรอ
ไม่ไอ้สัตว์
เอา
เขาบอกว่าถ้าเราใส่รองเท้านี้เราจะสามารถเหยียบตะปูเหยียบแก้วได้ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจริงไหม เหมือนจะเข้านะครับ แต่ก็เดี๋ยวผมจะจุดไฟด้วยน้ำตาล อันดับแรกให้เราเจาะไม้เป็นรูแบบนี้ หลังจากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไป จากนั้นก็เทด่างทับทิมลงไป จากนั้นบดให้มันเข้ากัน นี่ก็จะได้เป็นไฟแบบนี้เลย แค่นี้คุณก็เอาตัวรอดเวลาเข้าป่าได้แล้ว ต้องใช้หนังยางกี่เส้นแตงโมถึงจะแตกหนึ่ง สอง
Heroes never fade.
เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด
Immortality.
กูเลือดออกอ่ะ
เลือดออกตรงไหน
กูเลือดออกตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นตรงไหนวะ
ก็ตรงที่กูมีแต่ว่ามึงไม่มีอ่ะ
สมองอะเหรอ
ผมโอนแล้วนะครับ
พี่ขอดูสลิปหน่อยน้อง อะไรอะน้อง
เอ้า นี่ไงสลิป
ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ
แฮ่แต่ผมไม่ได้เอาตังค์มาพี่
แต่พี่ตัดให้น้องแล้วนี่
เอ้า แล้วพี่จะทำอะไรผมได้ เลยแฟนในฝันของพี่คือใครครับ
ผมไม่จำเป็นต้องมีแฟนในฝันครับ เพราะผมมีแฟนในชีวิตจริงอยู่แล้ว เขาชื่อพลอย ผมรักเขามาก เขาสวยมากที่สุดในโลก
เอ้า แล้วถ้าสมมุติว่าพี่กับพลอยไม่ได้เป็นแฟนกัน พี่อยากได้
ลิซ่าแบล็คพิงค์
ตำรวจไม่จับเหรอกูปรึกษาทนายมันแล้วงั้นต้องเอาให้คุ้มชูกาชูกาชูในข้อสรุปแล้ว การมีเมียเด็กทำให้หมาแก่อย่างเรามีความสุข ไม่เข้าคุกเด็กได้
โอ้กูรอมานานแล้ว
แต่กูชอบเมียแก่
มึงเอาแม่กูไปเลย
ขอบคุณมากครับเพื่อน
ผมเห็นผู้หญิงเดินกลับบ้านคนเดียว ผมก็เลยจะเดินตามไปด้วยนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเธอจะกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับเขาเริ่มเดินเร็วแล้วนะครับ สงสัยเขาอยากออกกำลังกาย ตอนนี้เขาเริ่มวิ่งแล้วครับ พี่พี่หยุดวิ่งก่อนพี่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 เป็นไรไหม
พี่หนูไม่มีตังค์แล้ว โทษนะคะ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงหนึ่งล้านน้องเลือกเลขอะไร
ยี่สิบ
ดีใจด้วยค่ะน้องได้เงินยี่สิบบาท
ทำไมมึงโง่อย่างนี้วะ
ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงหนึ่งล้านน้องเลือกเลขอะไรคะ
ยี่สิบเอ็ดโอ้เออมึงชนกูทำไมวะ
เฮ้ย มึงพูดแบบเนี้ยมึงอยากมีปัญหาเหรอ เดี๋ยวมึงเจอน้องกู ฮัลโหล หมูมาหาหน่อยดิ
ได้ เดี๋ยวมึงเจอเพื่อนกูเหมือนกัน ฮัลโหลเพื่อน มาหาหน่อยดิ
สวัสดีครับพี่เดี่ยว ว่าไงพี่โป้
เว้ย มึงดูอีแก่นั่นดิ เดินไม่น่าไหว ดูจากทรงละ
เฮ้ย แล้วมึงจะไปว่าเขาทำไมวะ เดี๋ยวเขาก็ต่อยมึงหรอก
สภาพอย่างนั้นนะจะมาต่อยกู เดินให้ไหวก่อนเธอค่อยมาต่อยกูเฮียแม่งมึงไปไอ้เหี้ยไปไป
นั่นมันนก ไม่ นั่นมันเครื่องบิน ไม่ นั่นมัน ความเจริญ